สวัสดีครับพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ อย่างที่ อ่าพี่น้องฮู้ไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนว่า
มื้อนี้ก็เลิกเลิกดียามดี
เลิกดียามดีนะครับ แต่ว่ามื้อวานนี่เลิกบ่ดี
เออ
มื้อวานนี่คือ ไปส่งน้องทองแดงไว้โรงพยาบาล
เพราะเพราะอันพอไปส่งใหม่ปุ๊บ
เออ
ไปเห็นไม่มัก ดาวไม่เลย
เดาไม่เลย
มื้อนี้
อ่า
ไปรับรถมาสิพาพี่น้องไปรับรถ
ไปรับรถ สิพาไปรับรถ
รับรถเมื่อกี้นี่โชว์รูมเป็นโทรมาบอก
แมน
อังเปาแล้วว่า รถได้แล้วนะคะจะให้ไปส่งที่ไหนก็เรียกว่าไม่เป็นไรจอดไว้โชว์รูมนั่นแหละเดี๋ยวจะไปรับเองใช่เดี๋ยวจะไปขับเอง
รถได้แล้ว เออ เดี๋ยวจะไปขับเอา เดี๋ยวสิส่วนจะเป็นยี่ห้อหยังพี่น้องสิพาให้เบิ่งนะครับ
ยี่ห้อยังพี่น้องมาลุ้นกันแต่ว่าสวย
สวย
เป็นรุ่นใหม่
สีแดงคือเก่าล่ะมองสีแดงมักสีแดง
เอา เอาสีแดงกันปะ
มักสีแดงเอาสีแดง
เออเออสีแดงเหมือนเดิม
เออ
สีแดงเหมือนเดิมแล้วว่า
เพราะก็ยังว่า คนเกิดวันพุธใส่สีแดงแล้วสิรวย
แล้วรุ่นนี้รุ่นนี้คือคุณไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
บ่เคยเห็น
อืมเป็นรุ่นที่ออกใหม่ล่าสุด
ออกไหม
ที่โฆษณาตามทีวี
Limited Edition
limited
เออ
นาลากเป็นสไตล์คิกคูละไป
จิโคเป็นแบบคลาสสิก
เขา เขาก็เบ้าหนา
วินเทจวินเทจ
วินเทจแบบแบบหนาวินเทจไง
หน้าวินเทจ
วินเทจแปลว่าโบราณพี่น้อง
เออหน้าโบราณว่าหน้าบ่ได้นอน หน้าคือบ่ได้นอนอยู่บ่เซา
ใช่เนี่ยกำลังเดินทางไป
เออ
วันนี้เพราะเป็นว่าอันนี้เลิกซ้อมแล้วช่วงนี้ก็พักซ้อมนะครับ
พักซ้อม หลังจากนี้ไปรับรถแล้วก็สิไปปริ้นเพลงโน้ต
ก็เลย อ่า
เออโน้ตเพลง
โน้ตเพลงโอ้ย
ไปปริ้นโน้ตเพลงแล้วก็สิไปส่งดนตรีอยู่บ้านดนตรีนะครับ
เอาเมื่อไหร่จะไปเจิมรถก่อน
เจิมรถ
เจิมไปเจิมไปเลย
เจิมบ่ทันได้จะมีเลิกไปเจิมอะ
ตอนนี้ให้ไม่เลิกแต่ว่าไปเอาก่อน
ไปเอาออกมาก่อนเราสิไปเจิมใช่ปะ
นะเจิมวัดเพียงนี่แหละ
บ่
เออวัดกลาง
เพิ่นเจิมได้ประโยชน์บ่
ได้วัดเดี๋ยวฉันจะพาไปวัดไอเนี้ยวัดที่มันยุดอยู่ตรง
เราต้องเตรียมอิหยังไปให้เพิ่นแหน่นี่
เราไม่มีอย่างนะ นี่ขันหาบ่ เออเดี๋ยวจังไปเดี๋ยวจังไปเติม
แล้วต้อง ต้องถามอาจารย์หวัง
ถาม ถามมันนี่ไงพี่ลำพันธ์กันได้
เออ
นี่ไปเจิมวัดนี่
ไอ้ ไอ้ยานพันหาให้เนาะ
เออนี่ไปเจิมมันนี่นี่นี่วัดกลางน้ำนี่ไหมที่มันเป็นเจดีย์นี่ไหม
โอ้ไปให้เขาอยู่ติ
เขาจะกลับไปถวายสังฆทานไปยังหา
ติติติ
หาเพิ่นดูอยู่ เพิ่นหุ่นฉันนั่นก็เพิ่นอยู่ตอนที่ฉันกลับไปหาเพิ่นอยู่
มักกันบ่
โอ้ย นี่นี่มันคือบ่ซื้อบ่นี่เมื่อนี่ก็
มักมักเน้นมักหยังแน่น่ะหรือเปล่า
นั่น บ่มีบ่มี มีแต่หลวงพ่อองค์เดียวอยู่นะ
อ๋อ <laughs> เราจะพา
ก็ว่าไปเนาะ
ไปอั่นเบิ่งนะครับ หน้าดังก็เป็นบวมๆอยู่บ่เซาเป็นจั่งใดกวะ
ตอนนี้ใกล้สิฮอดโชว์รูมแล้วพี่น้อง
น่าจะไปหาหมออีกอยู่
ใกล้สิฮอดโชว์รูมแล้ว
แม่นครับ อันนี้คือใกล้สิฮอดโชว์รูมแล้ว
รุ่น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 รถคันแดงนี่หรือเปล่าวะคนละแดง
คนละแดง
คนละแดงรู้แล้วกูรู้แล้วว่าไผ ทำไมคนละแดง
เออ
แต่ว่าฉันว่าแดงมึงกับว่าแมน
บ่แม่น
ว่ามึงบ่เคยพาชะนีไป
อ๋อเออหรือว่ามีสามแดงแล้ว
อืม
เอามึงเว้าเรื่องหยังนี่
แดงนี่แล้ว ก็เรื่อง
เว้าเรื่องออกรถ
เออว่าเรื่องรถ
น่ะเข้ารถ
เออ
มึงต้องเข้าซอยนี่ซอยยายสำ
เราก็ไปสอดอันนั้นบ่
เออ
อ๋อโชว์รูมมาอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้
คน อืมแต่ว่าแม่ซอยนี้ละอืมก็ได้เงินขอซอยผุนตกไฟผุน
แม่นอยู่ติบ่แม่น โอ้
เอาดำผู้ใดขึ้นเลิศเป็น
คนละดำ
ดำอยู่ที่สวยค่ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งบ้านนางฟ้าเก่านะครับ นี่คือซอยเข้าไปในบ้านนางฟ้าบ้านพักตั้งแต่ละน้อยก็อั่งเปาแล้วก็แต้มสีอยู่
แต่สมัยบุกเบิก
ตั้งแต่ สมัยบุกเบิกนะครับ
สมัยพอสงกรานต์เรามาเยี่ยมดูดู
สมัยพระสงกรานต์เยี่ยมไม่รู้สมัย สมัยสมัยพี่น้องบ่ทันรู้จักเฮาอ่ะ
ใช่
สมัย YouTube บ่ทันได้ตีอ่ะนึกออกบ่
ตั้งแต่บัวแก้วสีบนมาแต้มเสียงเปาละน้อย
แม่ตั้งแต่ตั้งแต่บัวแก้วศรีอุบลตั้งแต่สมัยน้ำพุสารวัน
แล้วก็น้ำพุสารวัตรกับแมน
โอ้ย เออ
แล้วก็วิวเพชรมณีมาอยู่นี่ก่อนแล้วก็เตียรัชดาวิทย์วิทยา
แม่นมีเพจมานี่มาอยู่นี่ อ๋อเพิ่นล้อมไว้แล้วตัวนี้
ล้อม
จอดเบิ่งแหน่จอดเบิ่งแหน่โอ้ยฉันถอดเนียนหม่องนี่คือสุสานฝังซินดี้นำนะครับ
มีซินดี้ไห้มีซินดี้ว่าสันเอาเออแล้วก็
หม่องซินดี้ ไห้ว่าซั่นนี่ล่ะคือบ้านหลังเก่าของ
หลอก
ละน้อยก็อั่งเปา
นี่ก็บ้านแม่สาม
ก็แต้มสี อันนี้บ้านไม่ใช่ซ้ำนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวคือเก่า
แม่สาม ใช่ครับ
อยากกินอีหยังก็มากินอยู่นี่คือบ้านบ้านแม่พี่ลำพันธ์นะครับ
บ้านแม่พี่
หิวข้าวอีหยังเขามากินอยู่นี่แม่ก็ดีดี
ปะปะเข้าใจหาโชว์รูมแล้ว
ดีคักดีแน่ฮอดโชว์รูมแล้ว
ตื่นเต้นให้เห็นรถ
โอ้ยตึงเต้งอ่ะ
ตื่นเต้น โชว์รูมรถอยู่แถวบ้านกับนี้พี่น้อง
มันดีจ้ะโชว์รูมรถอยู่แถวนี้
นั่นล่ะมันมีรุ่นใหม่ล่าสุดให้เขาเลือกเลือก
เออเอาคันนี้หรือเปล่านี่ เอาคันนี้ก็งามแต่เปล่า
ของอีเหลอูตัวนี้
ดิ
เออที่มึงบอกมาว่าหนึ่ง
อื
ของอีเหลอู
ม
ไปไป
อืม <laughs> โปะหาย โปะหายเห็นแล้ว
ไป
ไปเอา
ไปเบิ่ง
ต้องไปเบิ้ง <laughs> นี่นี่คือสิ่งที่
นี่แหละ
ไป <laughs> เสื้อไผ่คักวะ เสื้อไผ่คัก
นี่รถรุ่นนี้
เสื้อไผ่คักบ่บัดนี้
นี่ นี่ ไอ้ที่ตั้งซื้อร้านไหน นี่
ตั้งชื่อน้องว่าจังไดเอา
นี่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 แหละ
โอ้ยเอาคือคลาสสิกดีแท้
สวยนะ
เออน่ารักอยู่นะเนี่ย
น่ารักน่ารักดูดูข้างหน้าดูข้างหน้า
ตาฮักตาฮักตาฮัก
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนี่
จี พี เอ็กซ์
P O P
จี พี เอ็กซ์ Pop
อะไรไหนอันมาป๊อป
จี พี เอ็กซ์ Pop ร้อยยี่สิบห้านะครับ
ป๊อป อ่า เป็นป๊อป ตอนแรกดูสีสีส้ม
ยังสีสมแบบโอ้บอกคือบอกคือเป็นช่วงเบนซ์ทวะ
ล่านี่ก็สีส้ม
เบาะเบนซ์สปอร์ต
อุ้ยแต่ว่าเบาะสีแดงอะสวย
สวยสวยสวย
มีความน่ารัก
มีความคิดโขขึ้นละหน่อยล่ะ
อันนี้ซื้อสดในราคาสี่แสน สี่แสนหนึ่ง
<laughs> สี่แสนหนึ่ง
เอาก็ต้องยิ่งใหญ่เด้เป็นโชว์รูมรถเนาะ
เออเออ อันจังคือเนาะ
เออสี่แสนหนึ่ง แต่ว่าอยู่ใกล้บ้านคนรถให้เดี๋ยวอยู่ซีนสี่หมื่น
ครับ เออ สี่หมื่นกว่า
อืมสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่ง
เออ โดยไม่มีดอกเบี้ยอหย่าง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อันนี้ว่าเด็กมารีวิวร้านเนี่ยนี่
บอบอะไรรีวิว
มาเอาคลิปไปสู่
มา
เพราะว่าเขาจะไม่ได้ขาซื้อโฆษณาอยู่แล้ว
อ่าบอกกันมาซื้อหลังจากนี้คือเฮามันน้องเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เหลืออีหยังติด
ก็มาซื้อนี่แหละบ้านแพง
เหลือเหลือสร้างเดซื้อน้ำมันมาใส่
อีหยังอีก อ๋อ
ที่ไร
ใส่น้ำมันใส่น้ำหยังของแถมก็สิมี
แล้วก็ทะเบียน
แถมอะไรบ้าง
ทะเบียนทะเบียนพรบฟรีหนึ่งปีแล้วก็เสื่อมหมวกค่ะ
ไหนเสื้อไหนเสื้อขอดูเสื้อหน่อย
เออ
นี่
เสื้อใช่แถบบ่
คอมพิวเตอร์คอมคอมจะเป็นแถมบ่นี่
แถม น้ำมันเต็มถังบ่
น้ำมันเต็มที่เลยค่ะ
โอ
น้ำมันเต็มที่
้น้ำมันเต็มถัง
เต็มถังมันก็ไม่ถึงร้อยไหม
เต็มถังหนึ่งปีหรือเปล่า
เออฟรีหนึ่งปีบ่
เออคอมเครื่องมือนี่ก็ให้เราไปหยังเครื่องปิวขึ้นไป
เอานี่ก็ปริ้นได้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> แถมไปเลย
นี่เครื่องปริ้น
ได้ป่ะ
แต่แต่มันแต่มันเป็นดำนะขาวดำ
ได้ เอากับว่าเด็กเอาสี
อ๋อก็จะปิ้นโน้ตเพลงกันซื้อ
ปริ้นโน้ตได้ฝากน้องเขาปริ้นให้หน่อย
สีสีให้ปิ้นโน้ตเพลงให้เนี่ย
ได้
โอ้คือดีแต่ว่าบ่ได้ไปใส่
เขาเป็นลูกค้าอุ้ยเสื้อสวยนะเนี่ย เสื้อสวยอยู่
เสียให้เจแล้วซะแล้วว่าแล้ว
หรือว่าสิบ่เอาหมวกก็ได้เสือเป็นเสือสองตัว
เสียแล้วสวยให้เจ้าของปลาแดกแล้วซะ
เอารถกูดินี่
เอารถรถเขารถเขา
ซื้อกูแหม
เออ
สวยเสื้อสวย เอาเสื้อสวยด้วยนี่
สวยอยู่เพราะใส่กันแดดกันฝนใส่ไปเก็บเห็ด
ได้
เอาเสือสองตัวก็ได้หรือบ่
เออ ใส่ไปเก็บเห็ดเก็บหยังก็ได้
เอาหมวกนี่แหละไว้
เอาหมวกซะ
เอาหมวกเอาหมวกก็เอาเสื้อ
ไว้ใส่กันแดด
เอาหมวกสองใบเดี๋ยวพ่อเอาเสื้อ
อ๋อคือว่าเสือสวยอยู่หัน
เอากระเสื้อสวยแต่ว่า
เสื้อสวยแต่ว่าอยากได้หมวก
หมวกกันน็อกก็ดี
ได้เจ้าพับเจ้าพับก่อน
เอาหมวกได้ไหม ได้คนละบ่อยฉันพับขึ้น
พับ
ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่พับก็ได้
อยู่ไหน
พี่พับก็ได้แต่ว่า
สิ่งที่จำเป็นในช่วงนี้นะครับ
พี่พับก็ได้แต่คลิปนี้พี่ไม่ลงนะพี่ลงคลิปพี่จะลง เออ
เพราะว่าหยังติ บ้านซ้อมเราอยู่ไกลนะครับเราสิ พึ่งหมู่อยู่ตลอดเวลาเลยก็บ่ได้นะครับ
ทีนี้ก็
เราต้อง
เลิกไปแล้วนะ
เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด ถ้ามันเหลือจากนั้นถ้าสิเดินทางไกลหลายก็จั่งพึ่งหมู่
ลายตุยเลย ลายตุยรถมุ่นเรากูไป
มาท่าลายๆจุย
เจ๊
เอาเดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาปิ่นโน้ตเพลงแล้วก็ไปเตรียมของไว้ถ้าพาน้องไปเจิม
ไปเจิมรถเดี๋ยวจะพาเจิมมันก็จะไปอีกมีคลิปพาไปเจิมอีก
อ่าเราก็จะไปพาไปเบิ่งบ้านซ้อมดนตรีนะครับ
สิบนาทีไปไหน
ยัง พาสิไปเจิมรถมื้อนี้นะครับมันมัน
เจิมไซค่ะเจิมไซ
มันค่ำแล้วมันไปบ่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเตรียมขันห้าไปไหว้ที่ วัดเกาะกลางอยู่นี่
ข้าลอง
ล่องเทศก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด เทศรถเทศรถ ที่พอว่างใดก็มากิน อันขั้นนี้อันขั้นนี้เสลียแค่จั่งใดก่อน
เอาไปขึ้น
เฮ็ดกันไหนเฮ็ดกันใหม่บ่
นี่หน่อยคือเอแล้วก็เอาขั้นใหม่
ไปแล้วได้บัตร
ขี่รถที่หันล่ะขี่รถคือก็มาขี่วนอ่อม กุญแจเลย
อ๋อใจเย็นเนอะใจเย็นเนอะ
คนร้องรถไม่แหม่สะอ่อนเนาะ
ไปแล้ว
แต่เมื่อที่ไปซื้อเบิกกันหรอวะ พรุ่งนี้ปอก็จะไปซื้อหนึ่งคันเอาแบบนี้สีส้ม ดังมาใส่รถบอกพอ สวัสดีค่ะ
ยกล้อได้ป่ะเนี่ย
ได้ยกเลย
เอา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 
ยกไปเลยจ้า
ยกว่าขึ้นไหมนะยกล้อ
เออ
สีแดงพร้อมเนี่ย
เธอเธอ
พ่อได้ ขี่ไปซ่อมครับ เพราะว่า
เธอทำอะไร
น้องท้องแดงอีก
อันนี้ท้องยังนี่
อันนี้น้องน้ำแดง น้องน้ำแดงตัวมันหวาน แต่ว่าน้องท้องแดงเนี่ยคือสิประมาณ
น้ำแดง น้ำแดงใหญ่เป็นน้องสองน้ำเขียวเด้อ
ท้องแดงคือสิประมาณ สามอาทิตย์บ่ต่ำดอก อุ้ย ละละของละ
สายชาติกูเด้อ ลืมสายชาติกูเด้อ
ล่าสุด
จังซี่ล่ะ เป็นประสาทแต่เมื่อวานนี่ เมื่อวานเฮ็ดอิหยังบ่ถือว่าอีหลีอยู่ซื่อ อยู่ อยู่ซื่อว่ามีรถใส่แหม
ไปหาซื้อกับแพงตัวของไม่ นี่แหม่เธอเคยเห็นบอสันสายชาติแบบนี้
ไม่หยังไม่เฮ็ดหยัง
iPhone สิบเอ็ด Pro Max แหมเธอ มันต้องแถมนะ
นี่แหม เป็นเออแต่ว่ามันยังเป็นเออเหลอแหมมันยังไงบุ อยู่ไปซื้อแบบตื่นตื่นสิไปกินข้าวว่าจะเอาไปซ่อมแล้วแบบ
ต้องทุกที่
อยู่ขี่รถอยู่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบ่มีรถใส่แล้วเลยเลยเป็นเออเหลอ
หนูหนู หน้าผากหนูมีสิวหนูต้องใช้ครีมพี่นะ หาย
อันนี้ก็เลยว่า พอได้ไปซ้อมพอได้ขี่ไปซ้อมมาบ้านซ้อมมันอยู่ไกลเฮาสิแบบ โน่นนี่นั่นหลายก็บ่ได้
อืมอีหลากินปลาแดกแซ่บปากแดงมาลูก
ไม่หยัง <laughs> โอเคพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
พอสองอาทิตย์ไป